ดูภาพยนตร์จีนกำลังภายในนะคะ อย่างดาบมังกรหยกค่ะก็กำลังจะเข้าฉายผ่านทาง MONOMAX ในวันที่ 11 มีนาคมนี้แล้วนะคะ ครบทุกภาคแล้วก็บรรยายไทยเลยแล้วค่ะ นับเวลาถอยหลังเพื่อรับอรรถรสการชมภาพยนตร์แห่งตำนานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อลังการงานสร้างนวนิยายกำลังภายในชื่อดัง โดยกิมยงอย่างดาบมังกรหยกหนึ่ง New Kung Fu Cult Master One ที่ MONOMAX ผู้นำดูหนังออนไลน์แบบถูกลิขสิทธิ์ในเครือ Mononext เตรียมนำลงจอให้ได้ชมกันอย่างเต็มรูปแบบนะคะในวันที่ 11 มีนาคมนี้แฟนๆดาบมังกรหยกห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะล่าสุดก็ขอเรียกกระแสเล่นใหญ่แบบจัดเต็มค่ะ ด้วยการทุ่มทุนโปรโมทภาพยนตร์ในตำนานจักรวาลกิมยงนำโดยเตียบอกกี้ เตียงเมี่ยง จิ้วจีเยียก เจียสุน และเตียซัมหง ยกพลนำทัพตัวละครทะลุจอมาโผล่กลางกรุงไปเลยค่ะ รวมถึงปริมณฑลด้วยนะคะ เพื่อให้แฟนๆ ได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดเซอร์ไพรส์นี้อย่างใกล้ชิดด้วยตัวเองโดยมีคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์ บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดหรือ MONOMAX ในเครือโมโนเน็กซ์ถือฤกษ์ดีเป็นประธานปล่อยขบวนรถแห่ ซึ่งเริ่มต้นขบวนความสุขจากศาลเจ้าพ่อจุ้ย ตลาดบางบัวทอง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สยาม สยามพารากอน โรงพยาบาลตำรวจ แยกสีลม สามย่าน ดราก้อนทาวน์ สะพานขาว เยาวราช คลองสาน ลง 1919 แล้วก็ปิดท้ายที่ไชน่าทาวน์ศาลายาค่ะ ซึ่งก็ได้ความสนใจจากประชาชนคนรักภาพยนตร์จีนกันอย่างอบอุ่น พร้อมตอบรับเตรียมชมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ สามารถชมดาบมังกรหยกหนึ่งนะคะ New Kung Fu Cult Master One ได้พร้อมกันในวันที่ 11 มีนาคมนี้ ต่อเนื่องกันด้วยดาบมังกรหยก 2 ค่ะ ภาคจบในวันที่ 18 มีนาคมนี้ทาง MONOMAX นะคะ ภาคถ่ายครบทุกเรื่องกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม แพ็กเกจ 3 เดือนราคา 599 บาท รับชมได้พร้อมกันทั้งหมด 3 คนค่ะ วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ 2565 นะคะ สมัครผ่านทาง www.monomax.me สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 021007007 ค่ะ โอ้โห MONOMAX ต้องบอกว่าเขาจัดเต็มจริงๆเลยนะคะ ล่าสุดได้แบบว่าไปให้คุณผู้ชมได้ทะลุจอไป่
ใช
แบบให้ได้ใกล้ชิดกันเลยค่ะ
คือเตียบอกกี้เนี่ยเป็นตำนานเลยนะถ้าเกิดใครใช่เป็นตำนานของดาบมังกรหยกเลยถ้าเกิดใครที่ชอบชื่นชอบในการท่องยุทธภพเนี่ยของกิมยงต้องไป
มังกรหยก เซียวเล้งนึ่ง
ใช่ อันนี้คือน่าจะเวอร์ชันแรกนะ แต่เวอร์ชันเรา 2022
บูลลี่กันมากเลยขอบคุณนะครับน้องน้ำขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ